สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกคลิปแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับว่า มีงบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม เราควรลงทุนต้นไม้ประเภทไหนกันดีนะครับผม ที่สามารถคืนทุนได้เร็วที่สุดนะครับผม อ่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยที่ต้นแรกนะครับ ต้นแรกผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นไม้ที่ถือว่าฮิตพอสมควรนะครับผม แล้วก็อัตราการขยายพันธุ์ก็ถือว่าง่ายนะครับผม ก็คือต้นนี้เลยครับผม Philodendron burle Marx นะครับผม การลงทุนต้นนี้ก็ถือว่ามีความเสี่ยงไม่สูงมากนะครับผม ถ้างบ หนึ่งหมื่น บาท ซื้อต้นนี้หนึ่งต้นนะครับผม เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะครับผมถึงหลักพัน แต่ถ้าฟอร์มสวยๆหลักหมื่นก็มีนะครับผม อ่ะ สมมุติว่า ซื้อต้นนี้นะครับผม กระถางนี้เลย สัก สองสามพัน หรือว่า อ่ะ ถ้าแพงๆเลย สัก สี่ห้าพัน นะครับ แต่การที่เราซื้อต้นนี้มา อ่า เห็นไหมครับ หน่อเยอะ รากเยอะ สามารถตัดทำได้เยอะมากนะครับผม สมมติว่าซื้อต้นนี้มา ห้าพัน นะครับผม ได้ต้นนี้สองต้น แต่ดูสิครับ เรามาแยกก็คือได้หนึ่งหน่อ สองหน่อ สามหน่อ สี่หน่อ ห้าหน่อ เกือบสิบหน่อแล้วนะครับ เราเอาต้นเนี้ยมาแยกหน่อออกมา สมมุติว่า ห้าพัน เราแยกออกมาได้สิบกระถาง อ่ะ เราขายกระถางละ ห้าร้อย ก็คือคืนทุน แต่ถ้าเราขายกระถางละ หนึ่งพัน บาท เราก็ได้กำไรแล้วนะครับผม ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทต่อต้นทุน ห้าพัน บาทนะครับ อ่ะ เนี่ยครับผม เป็นต้นที่ผมตัดมาแล้ว อ่า นะครับผม สมมติต้นนี้ เห็นไหมครับ มันไม่ได้แยก แยกยากครับต้นนี้ แค่ขอบมีรากนะครับผม เราก็มีตาออกมาที่สมบูรณ์นิดหน่อยก็สามารถตัดได้แล้วนะครับ อ่า ดูตัวอย่างตัวนี้ผมตัดออกมาโดยที่ไม่มีตาเลย เอ้ย ไม่มียอดเลยนะครับ ก็สามารถแตกตาได้ อ่า โอเค ต้นต่อมานะครับผม งบ หนึ่งหมื่น บาทซื้ออะไรได้บ้าง อ่า ต้นไม้ต้นที่ฮิตพอสมควรนะครับผม อ่า ก็คือเงินไหลมาด่างเหลือง เออ ต้นนี้ก็ถือว่ามีราคาที่แพงพอสมควรนะครับผม สมมุติว่า อ่า กระถางนี้ไม้วางข้อ สมมติว่าราคาณตอนนี้กลางเดือนกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับผม ตีราคากลางๆ สมมติว่าใบนี้อยู่ที่ประมาณ สองพัน บาท ซื้อตัวนี้มาเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม ได้ห้ากระถาง อ่า ห้ากระถางสมมติว่า อ่า รอสักหนึ่งเดือนนะครับผม ไม้วางข้อตัวนี้จะเริ่มมีหน่อออกมา อ่า มีหน่อออกมา แตกยอดไม้ อ่า ผมยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง อ่ะ ของผมมันแตกยอดแล้วนะครับผม ต้นนี้ เงินไหลมาด่างเหลือง มีบางต้นหนึ่ง อ่ะ สมมติว่า สองพัน บาท จากเงิน สองพัน บาท พอแตกยอดออกมา อ่ะ เริ่มขายกันที่ สามพัน บาท เพราะฉะนั้น เรามี ห้า กระถางนะครับผม อ่า ห้า กระถางคูณไป กระถางละ สามพัน บาท ก็เท่ากับ หมื่นห้าพัน บาทนะครับผม อืม แต่เราขายสักกระถางหนึ่ง เราเก็บไว้ สี่ กระถาง หรือว่าเก็บไว้ สาม กระถาง ขาย สอง กระถางนะครับ อ่ะ รอให้ไม้มันเจริญเติบโต สัก สอง เดือน ต้นนี้เจริญเติบโต เติบโตไวพอสมควรนะครับ จาก จากสองระยะเวลา สอง เดือนจากไม้วางข้อน่าจะตัดได้อยู่ที่ประมาณ สอง ยอดนะครับผม ก็จะได้ไม้ยอดหนึ่งใบ เออ หนึ่ง หนึ่งคู่นะครับผม แล้วก็ไม้วางข้อหนึ่ง อ่ะ แล้วก็ไม้ตอหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อยู่ที่หนึ่งกระถางแยกได้สามกระถางนะครับ อ่า แล้วก็สมมุติว่า ห้ากระถางนะครับ ห้ากระถางเราแยกออกมาได้สามกระถาง เพราะฉะนั้นเราจะมีเงินไหลมาด่างเหลืองอยู่ที่ อ่า ห้าคูณสามจะเป็น สิบห้ากระถางนะครับผม อืม ถ้ามีเงิน หนึ่งหมื่น นะครับ ก็คือลงทุนไประยะเวลา สอง เดือนน่าจะคืนทุนมาแล้ว พร้อมที่มีต้นทุน อ่า มีกำไรที่เก็บไว้สิ มีกำไรที่เก็บไว้เหมือนเดิม อ่า นะครับผม ถ้าลงทุนกับเงินไหลมาด่างเหลืองนะครับผม หรือว่าลงทุนกับเงินไหลมาด่างขาวก็คุ้มนะครับผม ในช่วงระยะเวลานี้ อืม ต้นเงินไหลมาด่างขาวราคายังไม่แพง ต้นนี้ก็ เอ้ย ถือว่าแพงขึ้นพอสมควร อ่า ผมดูในเน็ตต้นราคาของต้นนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณกระถางละ ห้าร้อย บาท ห้าร้อย บาทนะครับ สมมติว่าตัวเนี้ยเราซื้อมาสัก ยี่สิบ กระถาง มี ยี่สิบ กระถาง อ่า เลี้ยงไปสักหนึ่งเดือนนะครับผม กระถางต้นเนี้ยน่าจะมีใบใหม่ขึ้นมา หนึ่งถึงสอง ใบ พอมีใบใหม่ขึ้นมาปั๊บ ตีไปใบละ อ่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท ตีไป สี่ร้อย บาท ถ้าตัวนี้มี สี่ ใบ ใบละ สี่ร้อย ตีกลมๆสัก หนึ่งพัน บาท อ่า จาก ยี่สิบ กระถางคูณ หนึ่งพัน บาท เราจะมีเงินเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม ก็ถือว่าการลงทุนกับไม้เงินไหลมาด่างขาว ก็ถือว่าคืนทุนเร็วพอสมควรนะครับ ผมจะไม่แนะนำไม้แพงนะครับ เพราะว่าการลงทุนไม้แพง อ่า ถามว่าคืนทุนเร็วไหม สมมุติว่าตัวเนี้ยกุ้งด่าง กุ้งด่างนะครับ กุ้งด่าง ซื้อไม้วางข้อมา หกพัน โอ้ย ไม่ได้สิ ตอนนี้น่าจะประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ผมตี หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ สมมุติ สมมุตินะครับ สมมุติ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม ถ้ายอดออกมาสวย เอ่อ ถ้ายอดออกมาสวยแบบนี้นะครับผม ถ้ายอดออกมาสวยแบบนี้ อ่า ก็ถือว่าได้กำไร ขายประมาณ หมื่นห้าพัน ก็ถือว่าได้กำไร ห้าพัน บาท เหลือ อ่ะ แต่ถ้ายอดออกมาแบบนี้ เผือกเลย หรือว่าเขียวเลยแบบนี้นะครับ อ่ะ ต้นทุน หนึ่งหมื่น บาท เราหายเลย จากไม้ราคาที่จะได้ราคาเพิ่มขึ้น นี่แหละครับผม ผมเลยแนะนำให้เล่นไม้แพง ถ้าเล่นไม้แพงปั๊บ อัตราการขาดทุนสูงมาก อ่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นผมขอแนะนำไม้ถูกๆดีกว่าครับ หรือถ้าท่านจะเล่นตัวที่หลักร้อยขายง่ายขายสนุกนะครับ ก็คือ อี พี ถ้า อี พี อ่า สมมติว่าซื้อต้นมา อ่า ผมซื้อต้นมาต้นแบบนี้นะครับผม เป็นเสาเลย เป็นเสาเลย อ่า แต่ต้น อี พี ตัวนี้มันแตกยอดเร็วพอสมควรนะครับ ผมเอาออกมาตัดยอด ตัดวางข้อนะครับผม อ่ะ ตัดวางข้อเสร็จปั๊บ สมมติว่าผมซื้อมา สามพัน บาท อ่ะ ได้ใบแบบนี้สัก อ่า สิบใบ เราก็ได้ต้นทุนต้นนี้อยู่ที่ประมาณ อ่า สามร้อย บาทนะครับผม แล้วเราก็เหลือต่อไว้ลงทุนต่อ อ่ะ รอสักเดือนนึงนะครับ รอสักเดือนนึง พอมันเริ่มแทงยอดออกมาแบบนี้แล้วนะครับผม พอเริ่มแทงยอดออกมาแบบนี้แล้ว อ่ะ เราก็เอามาขายสักกระถางละ ห้าร้อย บาทนะครับผม อืม ห้าร้อย บาท เราก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ หรือว่า อ่า ผมไม่ขายแบบวางข้อแบบนั้นนะครับ แต่ผมจะรอให้มันปีนเสาก่อน ค่อยขาย ค่อยเพิ่มมูลค่า มันก็จะได้ อ่า กำไรมาเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ น่าจะมีประมาณนี้แหละครับผม ที่ไม้ราคายังไม่สูง แล้วก็ขยายพันธุ์ง่าย อ่า แล้วก็สามารถคืนทุนได้เร็ว เพราะว่าไม้ตระกูลพวกเนี้ย เป็นไม้ที่ราคาไม่แพง แล้วก็มือใหม่สามารถจับต้องได้นะครับผม จึงเหมาะแก่การลงทุนมากนะครับ สำหรับงบ หนึ่งหมื่น บาทของเราก็สามารถต่อเติมต่อยอดให้มันงอกเงยเป็น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ได้ โดยไม่ยากนะครับผม อ่า โดยเฉพาะต้นเงินไหลมาด่างขาวครับผม ผมเชียร์เลยต้นนี้ เพราะว่าอัตราการขยายของตลาดนะครับ มาเร็วพอสมควรนะครับ ส่วนต้นเงินไหลมาด่างเหลือง ถ้าจับได้ก็จับนะครับผม แต่ผมแนะนำว่ายิ่งจับต้นไม้แพงอัตราการเจ็บยิ่งสูงนะครับ สมมติว่าเราซื้อเงินไหลมาด่างเหลืองมา อ่ากระถางละ สองพัน วางข้อแบบนี้ ถ้ายุบมาเน่ามาอ่ะเงินหายเลยนะครับ แต่ถ้าเราสมมติว่าเราซื้อมาแบบนี้ห้าร้อยนะครับผม ซื้อมายี่สิบกระถางเท่ากับเงิน หนึ่งหมื่น บาท สมมติกระถางละห้าร้อย เรายุบไปห้ากระถาง แต่เราเลี้ยงไปหนึ่งเดือน ยุบไปห้ากระถางนะครับ ยุบไปห้ากระถาง สมมติว่า หนึ่งเดือนเหลือสิบห้ากระถาง เพราะฉะนั้นนะครับผม เพราะฉะนั้น เราขายตัวเนี้ยได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาท คูณสิบห้ากระถางเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เห็นไหมครับ เพราะว่าเราเป็นมือใหม่ เราความรู้ยังไม่เยอะนะครับผม เราเล่นไม้ถูกคุ้มกว่า เราอย่าเพิ่งไปเล่นไม้แพง แต่ถ้าเราเล่นเพื่อสะสม เล่นเพื่อชอบ เราซื้อต้นอะไรก็ได้นะครับผม จะซื้อต้นแพงต้นถูกขนาดไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นมอนเตอร่านะครับผม อ่า มอนเตอร่านะครับผม ตัวไหนก็ซื้อได้นะครับผม ถ้าชอบแล้ว ไม่ได้ซื้อมาลงทุน ไม่ได้ซื้อมา ขยายพันธุ์ต่อนะครับผม เราซื้ออะไรก็ได้ แต่ถ้าซื้อมาลงทุนผมแนะนำเป็น อ่า ต้นไม้พวกนี้นะครับ สามารถซื้อมาแล้วก็ ตัดขยาย ตัดขยายแล้วก็สามารถนำไปขายต่อ เพิ่มทุน เพิ่มกำไรต่อยอดให้เราได้พอสมควรนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ท่านใดที่สนใจ อ่า สอบถามว่าต้นนี้เลี้ยงยังไง ต้นนี้ขยายพันธุ์ยังไง สามารถ ทัก อ่า คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม อ่า โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ